Hi
Hi
everybody,
everybody, welcome to our channel.
welcome to our channel with Easy English
Bye ป้าดาว
and ป้าเนียน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะ
ค่ะกับภาษาอังกฤษง่ายๆ สไตล์ป้าๆค่ะ
เอ๊ะป้าเนียนทำไมวันนี้เราใส่ชุดขาวกันเนี่ย
วันนี้เรามาสายขาวนะคะป้าดาว
โอ้โหค่ะ ไปทำอะไรกันน่ะ
ค่ะ อุ้ยวันนี้นะคะ เราไปทำบุญกันมาค่ะป้าดาว
อ๋อโอเค คุณผู้ชมค่ะ การทำบุญการไปวัดนะคะ ภาษาอังกฤษมีอะไรบ้างนะคะ
ค่ะ
เข้ามาดูกันค่ะ
ค่ะ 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 เริ่มต้นนะคะด้วยคำว่าอะไรดีป้าดาวภาษาอังกฤษ
วันนี้เราไปทอดกฐินมาค่ะคุณผู้ชม
โอ้
งานทอดกฐินนะคะเขาเรียกว่าอะไรอะป้าเนียน
ค่ะ งานทอดกฐินนะคะง่ายๆเลยนะคะ
ค่ะ
ทับศัพท์เลยค่ะ
ค่ะ ทับศัพท์พ่อฝรั่งเขาไม่มีภาษาอังกฤษ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เขาไม่มีการทอดกฐินคุณผู้ชมค่ะ
อ่ะค่ะก็คือกฐิน ceremony ค่ะ
อ๋อกฐิน
ค่ะ
ceremony
ค่ะ
ceremony ก็คือ
พิธีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นพิธีกรรมนะคะกฐินก็คือเป็นงานกฐินนะคะ
ค่ะจ้ะ
งานบุญกฐินเป็นพิธีกรรมการทำบุญกฐินนั่นเองคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
ทีนี้เนี่ยในงานเนี่ยเราจะทำอะไรบ้างค่ะ
ในงานนะคะก็จะมีการอ่าทำบุญค่ะ
ก็ อ๋อค่ะ
ค่ะนะคะก็คือในโดยการอ่ามีเขาเรียกอะไรนะ มีต้นเงินต้นกระต้นกฐินเนาะ
เอาละต้นเงินภาษาอังกฤษอะป้าเนียนเออยากรู้ละ
ค่ะ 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 เขาเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
money tree
ทับศัพท์คุณผู้ชม
ค่ะ
money ก็คือเงินค่ะ tree ก็คือต้น
ค่ะ ต้นไม้
ต้นไม้ที่เป็นเงินนะคะ
นะ
เพราะว่าใส่เงินเข้าไปเต็มเลยคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะ พอ money tree ก็กลายเป็นต้นเงินนะคะ
ค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนจะทำกฐินเนี่ยจะต้องทำยังไงป้าเนียนก็ก็ต้องไปวัดไงคะทำยังไงอะเนี่ย
ค่ะ
เราไปวัดกันเถอะคุณผู้ชม
ค่ะ
ภาษาอังกฤษค่ะป้าเนียน
ค่ะวัดนะคะอ่าคำว่าวัดก็คือ
ค่ะ
temple
temple นะคะ
ค่ะ
temple
temple
let's go to the temple
ค่ะ เราไปวัดกันเถอะ
อ๋อ
ค่ะ Let's go to the temple
ค่ะ พวกเราไปวัดกันเถอะวันนี้เราจะไปวัดกันนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
ก็คำศัพท์ที่เกี่ยวข้องนะคะ ที่วัดก็จะมีอะไรบ้างป้าเนียน
อ่า ก็
การสวดมนต์
ค่ะ
ไปวัดเราต้องทำยังไงก็ต้องมีไหว้พระนะคะภาษาอังกฤษไหว้พระค่ะ
ค่ะ ไหว้พระนะคะก็คืออ่า
ค่ะ
respect to pay respect นะ to the Buddha ค่ะ
to pay respect to the Buddha ไหว้พระนะคะเอาแล้วสวดมนต์ล่ะป้าเนียน
ค่ะ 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 สวดมนต์ก็ chanting
chanting
ค่ะ chanting
I am chanting นะคะก็กำลังสวดมนต์
ค่ะ and ป้าดาวนะคะ went for chanting last night
อ๋อคำแปลป้าเนียน
ค่ะ แปลก็คือป้าดาวนะคะ ไปสวดมนต์ที่วัดมาค่ะเมื่อเมื่อคืนนี้ค่ะ
อ๋อ ค่ะ เมื่อคืนนี้ตอนสามทุ่มนะคะป้าดาวก็ไปที่วัดป่าอาจารย์มั่นไปไหว้
ค่ะค่ะ ค่ะ
พระสวดมนต์
She went for chanting at the temple นะคะ
chanting
ที่วัดนะคะ
ค่ะ
at the temple ค่ะ
at the temple temple ก็คือวัดนะคะ
last night นะคะ ค่ะ
last night ก็คือเมื่อคืนนี้นะคะ
ค่ะ
อะไรเนี่ย
อ่า
มาขอส่วนบุญเหรอเนี่ย แมงวันตอมคิ้วป้าดาวเห็นป่ะตั้งนานละ
ก็ไม่เข้ามาสุขอมาขอสงสัยมาขอส่วนบุญแน่ๆเลยป้าดาวอืม
อ๋อค่ะเขาเขาเข้ามาแสดงตัวนะคะ
ค่ะ
ก็
<laughs>
<laughs> ค่ะ แล้วก็เราทำอะไรกันบ้างเมื่อเช้าเนี่ยค่ะ
เมื่อเช้านี้เราก็ไปอ่า
ทำบุญด้วย
เราไปเขาเรียกอะไรนะ
ทำบุญด้วยอะไร
ด้วยเงินค่ะด้วยเงินนะคะ
ด้วยเงินทำบุญด้วยเงินทำอะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะบริจาคเงิน
ค่ะ อ่าก็เหมือนเราก็ไปทำบุญด้วยเงินเนาะแต่ก็เหมือนก็คือการบริจาคให้กับวัดใช่ไหมคะค่ะค่ะ
ก็ อ่าแล้วจะใช้ภาษาอังกฤษว่าอะไรอ่ะป้าเนียน
ภาษาอังกฤษก็ donate ค่ะ
ค่ะ donate นะคะ
ค่ะ
donate ก็คือบริจาคหรือว่าทำบุญนั่นเองคุณผู้ชมค่ะ
donate ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นการทำเพื่อ
อ่า
อ่า
we donated money นะคะ donated money
อ๋อ donate donated ก็คือเติม
ค่ะ
ed เข้าไปด้วยนะคะ
เติม ed เข้าไปเพราะเราได้ทำแล้วนะคะค่ะค่ะ
ภาษาอังกฤษก็จะขึ้นนะคะ คือทำไปแล้วคุณผู้ชมได้ทำบุญไปแล้วนะ
we donated money this morning ค่ะ
คะ อ๋อ ค่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ ภาษาอังกฤษนะคะ การไปวัดพอหอมปากหอมคอ <laughs> ก็ใครที่อยากจะรู้เรื่องอะไรนะคะ
ค่ะ
ก็สอบถามกันเข้ามาได้คุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ ไว้โอกาสหน้าเราจะพยายามหาคำศัพท์เกี่ยวกับอ่า อ่าการทำบุญนะคะอะไรประมาณนี้ค่ะมาให้มามาแชร์กับท่านผู้ชมค่ะ
อ่าฮะ ก็ ภาษาอังกฤษรอบๆตัวเราคุณผู้ชมเรื่องอะไรก็ได้นะคะ
ค่ะ อ่า
สนใจอยากสอบถามว่าเอ๊ะ
ค่ะ
เราอยากรู้ว่าคำนี้มันมันจะต้องใช้คำว่าอะไรเนี่ยถามเข้ามาได้คุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ ค่ะ อยากอยากรู้คำศัพท์เกี่ยวกับอ่าเรื่องอะไรนะคะก็ถามกันมาได้นะคะนะคะ
ค่ะ ค่ะ ก็ถึงแม้ป้าดาวกับป้าเนียนจะไม่รู้ก็จะไปหามาให้นะคะโอเคค่ะ
ค่ะค่ะ
วันนี้ก็ ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ
ค่ะ
ก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
ก็สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
See you next time.
บ๊ายบา
Bye bye.
ย